สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เฮียโดก็จะพาท่านผู้ชมมาพบกับผลงานนะครับของพี่ J.J นะครับ เป็นผลงานการปั้นนะครับ ปั้นดินญี่ปุ่นของพี่ J.J ผลงานตัวนี้ซึ่งมีชื่อว่าอะไรครับ
ไทแรนโนซอรัสครับ
ทาราโนซอรัสนะจะสังเกตให้เห็นนะ เดี๋ยวเฮียจะซูมกล้องไปที่ใกล้ๆนะครับจะเห็นรอยปุ่มรอยจุดต่างๆ ใต้คางเห็นไหมตรงแบบนี่เห็นพี่ J.J บอกว่ามีทั้งหมดกี่ปุ่มครับพี่เจรอยรายละเอียดเนี่ย ประมาณเท่าไหร่ครับ
270,000 กว่า
โอ้270,000 กว่า พี่ J.J นี่นับปุ่มรายละเอียดไปเลยนะฮะ นี่ฮะที่ผิวหนังนะครับ270,000 กว่าจุดนะครับ ซึ่งพี่ J.J เนี่ยต้องใช้ ความละเอียดโดยการนั่ง ปั้นทีละเม็ดละเม็ดละเม็ดเลยนะครับ270,000 กว่าจุดนะครับสำหรับเจ้าผลงานตัวทีเล็กตัวนี้นะครับ สวยงามมากเลยนะฮะดูรายละเอียดนะครับ นะฮะโอ้โหสุดยอดมาก นี่นะฮะเป็นงานปั้นของพี่ J.J นะครับ ไทแรนโนซอรัสเล็กนะครับสำหรับคุณโนตัวนี้มีคนจองแล้วยังครับผมพี่ J.J
มีแล้วฮะ
มีแล้วแน่นอนนะครับ มีตัวอื่นให้โชว์ไหมฮะนอกจากตัวนี้แล้วนะครับ ผลงานตัวต่อไปของพี่ J.J นะครับ นะฮะ ก็ยังมีที่พี่ J.J ลองเอาผลงานตัวนี้วางไว้ก่อนนะครับพี่ J.J วางเดี๋ยวจะ ให้พี่ J.J วางอ๋อนั่นก็ตู้สั่งมารอแล้วนะครับ ให้พี่ J.J วางผลงานตัวนี้ดีๆนะครับ ผลงานตัวต่อไปก็เปิดตัวผลงานตัวต่อไปเลยนะครับสำหรับของพี่ J.J โอ้ อันนี้คืออะไรครับนี่
หัวไทรเซอราทอปส์
หัวไทยของไทยเจ้าไทรเซราท็อปนะครับ นี่อันนี้ก็พี่ J.J ก็ปั้นขึ้นโครงไว้ อ๋อมีการประกอบแบบนี้ด้วยฮะ3ส่วนด้วยกันนะครับ สำหรับเจ้าไทรเซราท็อป นะครับไดโนเสาร์ โอ้นี่เป็นห้องงานศิลปะของพี่ J.J นะครับ แล้วมีตัวต่อไปไหมฮะตัวการ์ตูนตัวนั้นตัวอะไรครับพี่ J.J นะครับ เดี๋ยวพี่ J.J โชว์ผลงานนะครับ นี่เป็นงานปั้นดินญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ยังมีงานปั้นอะไรอีกไหมฮะ ปั้นดินโพลิเมอร์ด้วยใช่ไหมฮะ
อ่า
เดี๋ยวก็ชม
แต่ว่ายังไม่เอาออกมาตอนนี้
โอ้โหตัวนี้สุดยอดมากเลยครับพี่ J.J โอ้โหเฮียชอบแต่เฮียไม่รู้จักนะครับว่าตัวนี้ชื่ออะไร
ปั้นไม่นานแล้ว
นะฮะ อ๋อปั้นไม่นานแล้วนะครับ โอ้อันนี้ยังไม่เสร็จนะฮะเหมือนแต่ว่าก็สวยมากนะครับ ขนาดนี้ยังไม่เสร็จนะครับ
นี่มีหมวกมันด้วย
ดู อ๋อมีถือหมวกด้วยนะครับโอ้โหเฟี้ยวฟ้าวมากเลยครับ นี่ นะครับดูนะครับโอ้โห โอ้มันเหมือนมีการเคลื่อนไหวด้วยนะฮะ ลมพัดแล้วก็ นะฮะผ้าปลิว ถือหมวกเท่มากเลยตัวนี้ชื่ออะไรครับพี่ J J
ตัววันพีซจากลูฟี่
อ๋อตัววันพีซ
ตัวลูฟี่
ลูฟี่นะครับจากภาพยนตร์การ์ตูนเรื่อง
วันพีซ
วันพีซนะฮะโอ้อันนี้พี่ J J ก็ปั้นไว้เล่นๆนะครับ โอ้โหสุดยอดมากเลยครับก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามผลงานของพี่ J J ด้วยนะครับอย่าลืมกดสับตะไคร้กดกระดิ่งด้วยนะครับติดตามผลงานพี่ J J อ๋อตัวนี้มีอีกตัวนึงอีก อันนี้อะไรครับนี่พี่ J J โอ
สิง้โต
อันนี้สิงโตนะครับแต่ว่า
กำลังลงสี
รายละเอียดกำลังละลงสีอยู่นะฮะ โอ้เดี๋ยวดูตรงใกล้ๆมันจะเห็นเส้นขนนะครับ นะฮะโอเคสุดยอดเลยครับฝากติดตามผลงานพี่ J J ด้วยนะครับแต่ยังชอบ โอ้โห เดี๋ยวกันนะ270,000 กว่าจุดอะปุ่มมันรายละเอียดต่างๆเนี่ยประมาณเกือบ300,000อะเอาพูดง่ายๆ
ใต้ท้องก็มีด้วย
ใต้ท้องก็มีด้วยโอ้ เก็บทุกรายละเอียดนะครับไม่ใช่เป็นลายโอ้โหนี่ลายย่นรอยย่นของผิวหนังนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับ ใต้หาง โอ้พี่เจสุดยอดนี่ใต้ ตรงนี้ซึ่งมันไม่มีคนนี้ดู โอ้โหเห็นปุ่มไหมฮะชัดเจน นี่ใต้หลังหางนะครับนี่พี่เจเก็บรายละเอียดขนาดนี้เลยนะฮะดูนะฮะโอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับ อย่าลืมนะครับติดตามผลงานพี่ J J ด้วยนะครับวันนี้พี่เจ
ครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ